มาดามรู้นะว่าหลายคนเจอปัญหาคล้ายๆกัน รู้วิชาว่าอยากเรียนต่อที่ไหน แต่ไม่รู้ว่าจะต้องสมัครเรียนเข้าที่ไหนเขาถึงจะรับ แล้วก็เข้าใจอีกว่าเวลาจะยื่นสมัครเนี่ยก็ต้องมีที่สำรองไว้หลาย ๆ ที่กันพลาด เฮ้ยรู้หรือเปล่าว่า Hotcourses เนี่ยช่วยได้นะจ๊ะ ตามมาดามมาเลย ก่อนอื่นนะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องเตรียมผลคะแนน IELTS ไว้ในมือ เตรียมคณะ เตรียม major คอร์สเรียนที่เป็นภาษาอังกฤษหรือคำที่ใกล้เคียงกัน เตรียมเสร็จปุ๊บเข้าไปที่นี่เลยจ้า Fast Lane กับฟังก์ชันตัวแม่ตัวมัม หาที่เรียนให้น้องๆได้ภายในไม่กี่คลิก บอกได้เลยว่ามีที่เดียวในโลกนะจ๊ะที่ทำแบบนี้ได้ วิธีใช้งานง่ายมากกอไก่ล้านตัว แค่เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Hotcourses Thailand หลังจากนั้นกดเลือก Fast Lane Course Search ใส่รายละเอียดสาขาที่เราอยากจะไปเรียนต่อ รวมถึงจิ้มประเทศที่เข้าตาเราด้วย หรืออาจจะเลือกหลาย ๆ ที่ก็ได้ หลังจากนั้นก็เริ่มค้นหากันเลยค่ะ มาดามจะยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายสุด ๆ นั่นก็คือ MBA นั่นเอง เมื่อเราคลิกค้นหาปุ๊บ รายชื่อมหาลัยที่มีคอร์สเรียน MBA ก็จะโชว์มาให้เยอะมาก ๆ แต่เอ๊ะว่าแต่ที่ไหนบ้างที่จะรับเราเข้าเรียนบ้าง น้องๆ ก็ลองจิ้มมหาลัย random เลือกมาก่อนเลยค่ะ ซึ่ง step ต่อจากนี้เนี่ยสำคัญมากๆ ตั้งใจดูกันนะ เริ่มแรกให้น้องๆ กรอกรายละเอียดตามที่เว็บไซต์ require มาเลย จะเป็นรายละเอียดผลการเรียนที่เราจบมา คอร์สเรียนที่เราจบมา มหาวิทยาลัย หากคอร์สเรียนไหนไม่มีใน list ให้น้องๆ เลือกคอร์สเรียนที่ใกล้เคียงกันได้เลยนะจ๊ะ แต่ละที่เนี่ยมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป หลังจากนั้นใส่ผลคะแนน IELTS เมื่อใส่เสร็จแล้วก็มารอรุ้นผลกันเลยจ้า ชาดา ว่ามหาลัยที่เราเลือกเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ ไม่เป็นไรค่ะ อย่าท้อให้ลองเลือกมหาลัยอื่นๆดู เมื่อเราย้อนกลับมาเลือกมหาลัยแล้วก็ทำตาม step เดิมได้เลยนะคะ เล่นไปเรื่อยๆได้เลย ชาดาสำเร็จแล้วอุ่นใจได้เลยจ้า ที่นี่เขาจะต้องรับเราเข้าเรียนแน่ๆ ในกรณีที่เราทำสำเร็จนั่นหมายความว่ามหาวิทยาลัยจะรับเราเข้าเรียนหรือตอบรับเราอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ได้ผูกมัดให้เราต้องสมัครเรียนจริง เพียงแต่เป็นผลการันตีว่าถ้าเรายื่นสมัครเนี่ยได้ชัวร์ๆและที่สำคัญเนี่ยทางมหาลัยเขาจะลัดคิวให้เราด้วยนะ ไม่ต้องรอเป็นเดือนๆให้สมชื่อกับฟังก์ชัน Fast Lane เลยล่ะฟังก์ชันนี้เป็นประโยชน์มากนะคะ ที่จะทำให้น้องๆเนี่ยได้ที่เรียนแบบไม่ต้องรอลุ้น ไม่ต้องตกใจหากผลการเรียนเรายื่นไปแล้วแล้วไม่ได้รับ ก็ยังมีมหาลัยอีกหลายแห่งที่อ้าแขนรอรับเราอยู่จ้า เป็นไงคะ หวังว่าฟังก์ชันนี้จะตอบโจทย์โดนใจน้องๆหลายๆคนเลยนะดังนั้นใครที่กำลังหลงทาง หรือกำลังท้อเรื่องการยื่นใบสมัครหรือมหาลัยที่จะเลือกก็หมดห่วงได้เลยล่ะสำคัญน้องเนี่ยควรเตรียมเอกสารการยื่นใบสมัครให้พร้อมด้วยนะคะ โดยเฉพาะผลคะแนน IELTS อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ หรือหากใครเนี่ยติดขัดตรงคะแนน IELTS ผลไม่เข้าเกณฑ์จริง ๆ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ สามารถเข้าไปหา trick เด็ดๆ อัพคะแนน IELTS ได้จากบทความบนเว็บไซต์ Hotcourses Thailand น้องๆที่สนใจคลิกลิงก์ที่ bio แล้วลองเล่นฟังก์ชัน Fast Lane ได้เลยนะคะ ใครผ่านไม่ผ่านยังไงมาแชร์ให้มาดามฟังด้วยล่ะ ส่วนใครมีข้อสงสัยติดขัดขั้นตอนไหนทัก inbox มาถามมาดามได้เลยนะคะ หรือจะทัก IDP ให้พี่ๆแนะแนวช่วยไกด์ให้สำหรับใครที่อยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรียนต่อนอกเข้าไปตามได้ที่ Hotcourses Thailand เหมือนเดิมและที่สำคัญฝากกดติดตามมาดาม Hotcourses ใน TikTok ด้วยนะคะฝากด้วย